สำหรับ 5 จุดบนฝ่ามือที่จะบ่งบอกถึงการมีโชคนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าในมือของคุณนั้นทั้ง 5 จุดนี้มีจุดไหนบ้างนะครับ ที่จะบ่งบอกกับการมีโชคของคุณนะครับ จุดแรกนะครับไปดูกันที่จุดดอกจันบนเส้นเนินเสานะครับ หรือจุดแดงที่อยู่บนเส้นเนินเสา จุดนี้นะครับจะบ่งบอกถึงรายได้การเงินเริ่มดีขึ้น การได้รับโชคได้รับโชคลาภแบบที่คาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะครับ ส่วนจุดที่ 2 นั้นนะครับก็คือจุดเส้นวาสนาปลายแตกเป็นตัว V นะครับจุดนี้การงานก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มีโอกาสได้รับงานใหม่นะครับหรือว่าได้หน้าที่การงานขยับขยายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับส่วนจุดที่ 3 จุดแดงที่เนินอาทิตย์นะครับจุดนี้จะบ่งบอกถึงการมีโชคลาภที่กำลังมานะครับรวมถึงตำแหน่งหน้าที่การงานชื่อเสียงความสำเร็จที่รอคอยมานานถึงเวลาแล้วจะเป็นของเราสักทีครับจุดที่4นะครับจุดแดงที่เนินอังคารสูง ไปดูกันว่าจุดนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการแข่งขันและชัยชนะต่างๆ ก็จะได้รับสมดังปรารถนานั่นเองครับจุดสุดท้ายนะครับจุดกากบาทที่เนินเนปจูน จุดตรงนี้นะครับโชคลาภรวมถึงความมั่นคงในชีวิตต่างๆ ก็จะมีอะไรดีๆมากขึ้นนั่นเองนะครับและคุณผู้ชมก็ลองสังเกตดูนะครับว่าทั้ง 5 จุดนี้มีจุดไหนอยู่บนฝ่ามือของคุณผู้ชมบ้างนะครับยังไงก็ลองสังเกตกันดูนะครับอาจจะมีโชคลาภกันบ้างนะครับ